ทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Morning Share กับผมหนุ่ยนะครับสำหรับวันนี้ก็จะมาแชร์ในเรื่องของการหา Academic Supervisor หรือว่าการหาอาจารย์ที่ปรึกษานะครับสำหรับทุนรัฐบาลญี่ปุ่นในรูปแบบ Embassy Recommendation นะครับที่มีหลายๆคนที่มีข้อกังวลใจแล้วก็สอบถามกันเข้ามานะครับสำหรับการเลือกแล้วก็การค้นหาหรือว่าการกรอกข้อมูลลงไปในใบสมัครนะครับทุนรัฐบาลญี่ปุ่นว่าควรที่จะใส่อาจารย์ที่ปรึกษาเป็นอย่างไรดีจะหายังไงดีนะครับแล้วถ้าหากว่ากรอกลงไปแล้วเนี่ยมันเป็นที่แน่นอนเลยไหมว่าเราจะต้องไปเรียนกับอาจารย์ท่านนั้นนะครับก็มาดูกันนะครับซึ่งแน่นอนถ้าหากว่าใครได้เคยเห็นในส่วนของใบสมัครทุนรัฐบาลญี่ปุ่นในส่วนของ part ที่เป็น Academic Supervisor เนี่ยเขาก็จะมีให้กรอกได้ทั้งหมดสามอาจารย์นะครับสามท่านได้นะครับคราวนี้เนี่ย เเราก็จะมาดูกันในส่วนของ เรียกว่ามีคนเขาเขียนไว้นะครับในในส่วนของ ประสบการณ์นะครับในการสมัครทุนนะครับซึ่งอันนี้หนุ่ยก็ไปอ่านมาจากทาง J Education นะครับแล้วก็เห็นว่าน่าจะเป็นประโยชน์ก็เลยอยากจะมาฝากทุกคนกันนะครับในส่วนของตรงนี้เนี่ยเขาพูดถึงการว่าถ้าผ่านข้อเขียนแล้วแต่ว่าในปีอย่างปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยด้วยปัญหาทางโคโรนาไวรัสเนี่ยก็เลยไม่มีส่วนข้อเขียนไปเพราะฉะนั้นในการกรอกใบสมัครอะไรต่างๆเนี่ยก็กรอกเข้าไปแล้วแล้วก็รอลุ้นผลได้เลยนะครับแล้วก็ผ่านเข้าไปในรอบสัมภาษณ์ใช่ไหมครับคราวนี้ เขาบอกว่าหลังจากนั้นเนี่ยให้รีบหา รุ่นพี่ทุนในสาขาเดียวกันนะครับเพื่อขอคำแนะนำในการตอบคำถามต่างๆนะครับซึ่งสอบสัมภาษณ์เนี่ย เขาบอกว่าจะหลังจากประกาศผลสอบข้อเขียนแค่สัปดาห์เดียวนะครับในสภาวะปกติแต่ในในอันนี้เนี่ยก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับการประกาศผลในส่วนของหลังจากที่ส่งข้อมูลเอกสารต่างๆเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเขาบอกว่าให้เตรียมตอบคำถามยอดฮิตที่นักเรียนทุนมักจะถูกถามนะครับเช่นงานวิจัยของเรามีประโยชน์กับประเทศอย่างไรทำไมถึงอยากมาที่ประเทศญี่ปุ่น นะครับแล้วก็ทำไมไม่ไปประเทศอื่นทำไมมหาวิทยาลัยที่เราทำไมต้องไปมหาวิทยาลัยที่เราเขียนในใบสมัครอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็จบแล้วเนี่ยจะมาทำอะไรอืม คราวนี้ ก็ ซ้อมพูดบ่อยๆนะครับลดความตื่นเต้นแล้วก็ในห้องสัมภาษณ์ก็จะมีกรรมการสามท่านนะครับคอยยิงคำถามใส่เราอะไรอย่างนี้อันนี้เป็นประสบการณ์ของเขานะครับ เขาบอกว่าถ้าได้รับทุนก็ถึงขั้นตอนการหาที่ปรึกษาอาจารย์ที่ปรึกษานะครับที่เป็น Academic Supervisor ของเรานะครับตอนที่เราไปเรียนต่อที่ประเทศญี่ปุ่นหรือว่าอาจจะเรียกว่าได้ว่าเป็นพ่อหรือแม่ของเราที่ประเทศญี่ปุ่นเลยก็ได้นะครับเพราะว่าอาจารย์เนี่ยท่านก็จะมีบทบาทในการที่จะดูแลหรือว่าตัดสินใจชีวิตของเราตลอดตลอดระยะเวลาในการอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับซึ่งก็ยากยากที่จะคาดเดาได้นะครับ เอ่ออันนี้ก็ต้องย้อนไปนิดนึงนะครับว่าตอนที่ยื่นใบสมัครเนี่ย เราต้องเลือกมหาวิทยาลัยแล้วก็อาจารย์ที่จะมาเป็นที่ปรึกษา อาจารย์งานวิจัยของเรานะครับก็จากอาจารย์สามท่าน เราก็ใส่ไปก่อนนะครับเขาบอกว่าใส่ไปก่อนโดยที่ยังไม่ต้องไปติดต่ออาจารย์ใดๆทั้งสิ้นนะครับ เพราะว่าตอนนั้นเราก็ยังไม่รู้ว่าเราจะได้ทุนหรือเปล่านะครับตอนที่เรากรอกใบสมัครเนี่ยแล้วก็ถ้าหากว่าใครรู้จักอาจารย์ท่านนั้นอยู่แล้วเป็นการส่วนตัวก็จะดีไปเลยนะครับก็จะใส่ลงไปได้เลยนะครับ คราวนี้เนี่ยพอถึงตอนหาอาจารย์ที่ปรึกษานะครับหลังจากที่เราได้ทุนมาแล้วเนี่ยเราก็ต้องพยายามติดต่อขอให้อาจารย์ที่เราเลือกไว้นั้นนะครับรับเป็นอาจารย์ที่ปรึกษาให้ได้นะครับโดยแต่ละมหาวิทยาลัยแล้วก็คณะเนี่ยก็จะมีขั้นตอนที่ไม่เหมือนกันนะครับ ก็คือหลังจากถ้ารู้ผลแล้วว่าสอบสัมภาษณ์ผ่านอะไรเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยหลังจากนั้นถึงจะเข้าสู่กระบวนการในการติดต่อไปหาอาจารย์ที่ปรึกษาท่านนั้นนะครับว่าท่านพร้อมที่จะรับเราเข้าเป็นนักศึกษาหรือนักเรียนในกลุ่มงานวิจัยของท่านหรือเปล่านะครับก็จะกลับมาใกล้เคียงนะหน่วยคิดว่าใกล้เคียงกับการสมัครทุนรัฐบาลญี่ปุ่นในรูปแบบ University Recommendation เพียงแต่ว่ามันสลับขั้นตอนกันเท่านั้นเองนะครับในส่วนของทุนแบบสถานทูตเนี่ยก็คือ เหมือนว่าเราจะต้องผ่านทุนก่อนผ่านการสอบเรื่องทุนก่อนแล้วค่อยไปหาติดต่ออาจารย์แต่ว่าในส่วนของในรูปแบบผ่านมหาวิทยาลัยเนี่ยก็คือเราต้องสอบไปพร้อมๆกันคือหาอาจารย์ก่อนเลยหาอาจารย์ว่าอาจารย์ท่านไหนอะไรอย่างไรนะครับแล้วก็ไปพร้อมๆกันถึงจะเขาเรียกว่าอะไรสัมภาษณ์อะไรอย่างเงี้ยเป็นการคัดเลือกทั้งการเข้ามหาวิทยาลัยแล้วก็การได้รับทุนรัฐบาลญี่ปุ่นไปพร้อมๆกันอะไรอย่างนี้นะครับ คราวนี้ก็ ในบางที่ก็สามารถที่จะติดต่อหาอาจารย์ได้โดยตรงนะครับหลังจากที่เราได้ผ่านทุนรัฐบาลญี่ปุ่นแล้วในบางที่ก็อาจจะต้องอีเมลไปหาทาง Admission Office นะครับหรือส่วนกลางของคณะเพื่ออธิบายความตั้งใจแล้วก็แนบเอกสารข้อมูลแผนงานวิจัยอะไรต่างๆเราไปนะครับบางคณะส่วนกลางก็จะทำการแจ้งอาจารย์ให้แล้วก็ตอบคำถามเราได้นะครับแต่ที่พบมาส่วนกลางบางคณะเนี่ยอาจจะตอบเมลช้าอาจจะด้วยในเรื่องของการสื่อสารทางทางภาษาอังกฤษด้วยถึงจุดนี้เนี่ยเราก็ต้องอีเมลไปหาอาจารย์โดยตรงนะครับแล้วก็แนะนำตัวแล้วก็ขอร้องอาจารย์แล้วก็พอทางสถานทูตเขาก็จะมีเวลาที่กำหนดไว้นะครับให้เรายื่นเอกสารของอาจารย์ที่ปรึกษาที่เรียกว่า letter of acceptance นะครับซึ่ง ต้นฉบับเนี่ยจะต้องส่งมาจากที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ คราวนี้จะพบบ่อยๆว่าอาจารย์ที่เราเลือกไว้ตอนที่สมัครเนี่ยอาจจะไม่สามารถที่จะรับเราหรือว่าไม่มีความถนัดในด้านงานวิจัยตรงนั้นนะครับเขาอาจจะแนะนำอาจารย์ท่านอื่นให้หรือว่าอาจารย์บางท่านก็ถึงกับแนะนำให้เราแบบปรับหัวข้องานวิจัยเพื่อที่เขาจะสามารถที่จะรับได้นะครับอันนี้ก็ไม่ต้องตกใจไปเราสามารถที่จะเปลี่ยนรายชื่อมหาวิทยาลัยหรือว่าอาจารย์ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้ตัวของคนที่เขาเขียนใน เจ เอดูเคชั่น ดอท คอม เนี่ยเขาก็บอกว่าของตัวเขาเองเนี่ยอาจารย์ที่เลือกไว้ตอนแรกก็ไม่ตรงกับอาจารย์ที่รับเป็นอาจารย์ที่ปรึกษาจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นใครที่จะกรอกชื่ออาจารย์หรือว่ามหาวิทยาลัยหรือว่าหัวข้องานวิจัยตรงนั้นอย่างไรเนี่ยมัน ก็อาจจะไม่ได้เป็นไปตามนั้นซะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลมาก เพราะว่ายังไงเราก็ต้องไปปรับตามตามหน้างานอีกทีหนึ่ง รวมถึงในส่วนของหัวข้องานวิจัยด้วยซ้ำไปนะครับ ว่ามันอาจจะมีการปรับเปลี่ยน อย่างเช่นตัวหนุ่ยตอนแรกเขียนมาเป็นแบบนึงนะครับ เอ่อ ตอนมาทำงานจริงๆ ถึงแม้จะเป็นแบบ University Recommendation ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งก็เป็นไปได้นะครับ ไม่จำเป็นที่จะต้องไปเหมือน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบนั้นนะครับ คราวนี้ก็ พอจบขั้นตอนนี้แล้วก็รอนะครับ อีกหลายเดือนจนกว่าที่สถานทูตจะประกาศ confirm การให้ทุนแล้วก็มหาวิทยาลัยที่เราจะไปเรียนนะครับ ซึ่งอันนั้นก็จะเป็นประมาณเดือนมกราคมของปีถัดไปนะครับ อืม ก็เป็นประมาณนี้นะครับ เขาบอกว่าหลังจากที่ได้รับการ confirm ทุนการเรียนภาษาญี่ปุ่นไป เอ่อ ได้รับ confirm ทุนแล้วก็เตรียมในส่วนของภาษาญี่ปุ่นไปบ้างอะไรอย่างนี้นะครับ อย่างน้อยก็อ่านฮิรากานะคาตาคานะให้คล่อง มีความรู้พื้นฐานในการใช้ชีวิตในประเทศญี่ปุ่นจะได้ไม่ลำบากมากนักอะไรประมาณนี้นะครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องของ เอ่อ เรื่องหัวข้อที่หลายๆคนอาจจะมีความกังวลในเรื่องของการกรอกรายชื่อมหา เอ่อ ชื่ออาจารย์แล้วก็ชื่อมหาวิทยาลัยนะครับ ก็ ที่อาจารย์ที่ปรึกษาต่างๆที่เราแบบมีความสนใจว่า จำเป็นต้องเป็น fix ในสามคนนี้ไหมนะครับ ก็คือไม่ fix นะครับ ในอนาคตมีการปรับเปลี่ยนได้ตามความเหมาะสมนะครับ ที่เราจะต้องหาต่อไปในอนาคตยังไงเราก็ต้องติดต่ออาจารย์ พูดคุยทำข้อตกลง พูดว่าเราได้ทุนรัฐบาลญี่ปุ่นแล้วนะ อืม อะไรเงี้ย แล้วก็มันก็จะเป็นในส่วนของการเจรจาในอนาคตต่อไปนะครับ เพราะฉะนั้นก็ไม่จำเป็นต้องกังวลมากนักนะครับ แต่ว่าก็เลือกให้อยู่ใน scope ที่ ที่เหมาะสมนะครับ กับงานวิจัยของเราประมาณนี้ครับ สำหรับ episode นี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ใน episode หน้าครับ สวัสดีครับ